เมื่อไปวะ อันโม่ขายก๋วยเตี๋ยววะเนี่ย
ขายจ้า
น้ำก็ขาย
เอางาน
เอาก๋วยเตี๋ยวให้เนี่ย
ค่ะ
ใส่ถุง คุณบ้าน ขายถุงเท่าไหร่ ยังกว่าก็ได้ยิน
เนื้อ
อันถุง
อะไร
มันบอกว่ามีลูกชิ้นเกิด เอาพอแล้วเอาเป็นก๋วยเตี๋ยว เอาน้ำใส่เด้อ มาดูแต่ว่าหามนี่เนี่ย ทั้งสองถุงเลย ว่าอยากเปียกตัวได้หน่อยก็บาปบอกว่า ขาดเด้อ เนี่ยเป็นประจำเดือนประจำหัวเขา บ่อยากเปียก แล้วแล้วรถเนี่ยจอดเธอเลยอยู่ แต่ว่ากินข้าวกินน้ำก็อยู่อย่างนี้
ของมันแห่
แม่บาย ถ้าบอกม่วงอันนี้สิบ่มีฟ้าลั่นสิ
แค่ปลาปลาถึงได้ถึง
ฟ้าลั่นนี่บ่
ป้าลั่น
ตอนไม่น้ำหรอกไม่
เงยน้อยๆยังบ่ทันได้ไงห่อไว้อยู่หน่อยนึง
โอ้ยพากันมักคักเนาะ อันเตียงลูกหน่อยเนาะ แตกว่าว่าดู นั่นของผู้ใดน่ะ ของโง่อีกทีน่ะ
จ้า น้อย
ของผู้ชายมันน่ะ ไอ้ไอ้พ่อ มาข้าว เอาแบบนี้แม่ฮ้อน ร้านเจ้าฮ้อน โอ้บางมากินก๋วยเตี๋ยว คำลำลือ ว่าก๋วยเตี๋ยวของโน่แซ่บแซ่บแล้วกัน จะได้มาซื้อความอยาก แล้วก็บอกจากอันนี้อันนึงเอาลูกชิ้น เปิดลูกเปิดแม่เปิด โอ้ยต้องนอนอยู่บ้านยายมีกระโตที่บ้านนี่แม่น่ะมันเปิดปั๊บเลยมันห่อน กินนมแม่สิน่ะ แล้วเจ้าจะไม่แล้วก็บอกไปเอากูว่ากูไปกินก๋วยเตี๋ยว กูไม่ได้กินอีกเจ้าบอกว่าจะกินข้าวกำลังสิ
บอกว่า
ข้าวก๋วยเตี๋ยว
เออ
มีไข่มุกบ่
เคยผม
เอา
เอา
เหลือ
เอาจังได้ใส่ทุกอย่างมึงโกโก้บ่
ป้าเอายัง เอาโกโก้ใส่ไข่มุกจ้ะ
ป้า
เอายัง
แค่นี้ เอาหวานเลย
เอาว่ะ แรง อะไรคะ แกกูรถ พูดที่หน้ารถพูด แล้วนะ มึงปลอดไป ยังกูกินน้ำแห้งมา
ค่ะ
โอ้
ค่ะมาขายหน่อย
ย ผู้หญิงเขานะ แม่ยังเล่าบานเนี่ยตัดด้วยเจ็บ
จ้า
ที่ไป
ไอ้ปู่ไส้
ที่ไปมึง
เออ